สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงนะคะ แบบคร่าวๆให้กับชาวราศีพิจิก และชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ สัญลักษณ์ประจำตัวก็คือแมงป่องนะคะ ดาวประจำตัวคือดาวอังคารเลขศาสตร์คือเลข 3 ธาตุน้ำนะคะ ดวงนี้นะคะเป็นการทำนายดวงโดยรวมแบบคร่าวๆนะคะ เป็นการวางเอาดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์นะคะ แล้วก็ทำนายดวงออกมานะคะ เป็นดวงโดยรวมไม่ได้ผูกดวงเอาดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งมาทำคลิปนะคะ ฉะนั้นนะคะการทำนายดวงอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับชีวิตของท่านในแต่ละท่านนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยนะคะ มันขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมหรือว่านะคะ สังคมรอบตัวของตัวท่านเองนะคะ ถ้าท่านใดต้องการทราบดวงที่แท้จริงของท่านนะคะ แนะนำให้ไปดูดวงชะตานะคะ ผูกดวงชะตากับหมอดูตามโหราศาสตร์ต่างๆนะคะ นักโหราศาสตร์ต่างๆ หรือว่าสถาบันพยากรณ์นะคะ ก็จะได้เจาะจงดวงของท่านโดยตรงส่วนท่านใดนะคะ ที่เป็นสมาชิกของช่องนะคะ ต้องการรับฟังคลิปแบบฟรีนะคะ ก็เข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ เป็นดวงโดยรวมคร่าวๆ เป็นแนวทางปฏิบัติชีวิตนะคะ ก็ฟังไปนะคะ เพื่อความบันเทิงแล้วก็สิ่งใดที่เป็นข้อแนะนำดีๆ ก็นำไปปฏิบัติใช้นะคะ เรามาดูดวงดาวที่มีการโคจรย้ายในเดือนกันยายนพุทธศักราช 2563 กันเลยนะคะ วันที่ 2 กันยายนจะมีดาวศุกร์โคจรย้ายไปอยู่ราศีกรกฎนะคะ อยู่ในภพสุภะ ภพสุภะหมายถึงครรลองชีวิตการใช้ชีวิตต่างๆนะคะ ก็จะทำให้ ชาวราศีพิจิกนะคะ มีชีวิตนะคะ ความเป็นอยู่ที่มีความสุขความสบายขึ้นนะคะ วันที่ 10 กันยายนนะคะ จะมีดาวพระราหูนะคะ ดาวบาปพระเคราะห์องค์ใหญ่นะคะ โคจรย้ายไปอยู่ในภพปัตตนินะคะภพคู่ครองของชาว ราศีพิจิก หรือชาวลัคนาราศีพิจิกก็ได้นะคะ ดาวพระราหูเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะ มีทั้ง อิทธิพลนะคะ ให้ด้านดีแล้วก็ด้านร้ายนะคะ จะส่งผลอย่างไรนั้น เดี๋ยวค่อยรับฟังรับชมกันนะคะ วันที่ 17 กันยายนจะมีดาวอาทิตย์โคจรย้ายไปอยู่ในราศีกันนะคะ อยู่ในภพลาภะของชาวราศีพิจิกนะคะ โชคลาภเงินทองเนืองนองโดดเด่นนะคะ วันที่ 19 กันยายนจะมีดาวพุธนะคะ โคจรไปอยู่นะ ภพวินาศนะคะภพวินาศนะของชาวราศีพิจิกนะคะ ก็หมายถึงการจบจากการเลิกลาการสูญเสียการสูญสิ้นนะคะ ก็ระวังในเรื่องของคำพูดคำเจรจาอาจจะทำให้เกิดการแตกหักกันได้นะคะ วันที่ 29 กันยายนจะมีดาว 2 องค์นะคะ คือดาวศุกร์และดาวเกตนะคะ มีการโคจรย้าย ดาวศุกร์จะโคจรย้ายไปอยู่ราศีสิงห์นะคะ อยู่ภพกัมมะนะคะ ส่วนดาวเกตจะโคจรย้ายไปอยู่ ราศีมังกรภพสหัชชะนะคะ ดวงดาวที่มีกำลังเป็นเกษตรแล้วก็ให้คุณในช่วงของเดือนกันยายนนี้จะมีดาวอังคารและดาวพฤหัสนะคะ ดาวอังคารก็คือเลข3นะคะ ดูตามภาพแผ่นดวงไปเลย ส่วนดาวพฤหัสก็คือเลข5นะคะ ดาวที่ให้โทษแล้วก็เป็นนิจนะคะ ก็คือดาวพระราหูนะคะ ซึ่งจะมีการโคจรย้ายวันที่ 10 กันยายนนี้นะคะ แต่ว่าอิทธิพลของดาวพระราหูนี้มีแรงส่งและแรงถีบนะคะ อย่างไรนะคะ ส่งผลในด้านใดบ้างนะคะ เรามาดูการทำนายดวงโดยรวมแบบคร่าวๆนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิก และชาวลัคนาราศีพิจิกกันเลยนะคะ ในเรื่องของการงาน ดาวการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกยังคงเดินเป็นปกติอยู่ในภพการงานนะคะ ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีร่วมกลุ่มกันกับดาวพระศุกร์นะคะ ในช่วงของต้นเดือนจนถึงกลางเดือนหลังจากนั้นแล้วนะคะ จะมีการโคจรย้ายเข้าสู่ภพลาภะนะคะ คือดาวพระอาทิตย์นั่นเอง ตลอดทั้งเดือนส่งผลทำให้ในเรื่องของการงานของชาวราศีพิจิก และชาวลัคนาราศีพิจิกจะประสบผลสำเร็จอย่างยิ่งนะคะ เกินคาดเกิน เป้าหมายที่ท่านหวังไว้สำหรับคนที่มีการเปิดกิจการลงทุนนะคะ เปิดบริษัทใหม่ๆนะคะ ห้างหุ้นส่วนใหม่ๆ ร้านใหม่ๆ ก็ได้ผลกำไรตอบแทนเกินคาดหวังไว้เลยทีเดียวสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็เป็นช่วงที่เศรษฐกิจกำลังซบเซานะคะ อาจจะมี ภาวะการ มีรายรับน้อยนะคะ หรือว่ากิจการอาจจะไม่ได้เฟื่องฟูเหมือน ช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็สามารถดำรง กิจการงานต่อไปได้เรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ผลพลอยได้ผลกำไรนะคะ จากโชคลาภนะคะ ทำให้ชาวราศีพิจิกนะคะ ท่านที่ทำงานเป็นข้าราชการรับราชการมีโอกาสในการได้รับพิจารณาปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ผู้ที่ทำงานห้างร้านเอกชนนะคะ ก็จะมีโอกาสข่าวดีๆในด้านของการงานเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่ตกงานไปสมัครงานใหม่ก็จะได้รับการพิจารณานะคะ เข้ารับทำงานนะคะ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ หรือว่ามีโอกาสได้เงินนะคะ มีโบนัสตกเงินตกเบิกต่างๆนะคะ หรือว่าได้เพิ่มตำแหน่ง นะคะ เลื่อนตำแหน่งในช่วงของเดือนกันยายนนี้นะคะ ในเรื่องของการเงิน ดาวการเงินของชาวราศีพิจิก และชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวการเงินของท่านนะในเดือนกันยายนนี้ ยังคงเดินวิปริตผิดปกติอยู่ในภพการเงินร่วมกลุ่มกันกับดาวพระเสาร์นะคะ ก็คือดาวพฤหัสกับดาวพระเสาร์ร่วมกลุ่มกันอยู่ส่งผลทำให้ในเรื่องของการเงินของชาวราศีพิจิก และชาวลัคนาราศีพิจิก ยังคงมีความผันผวนนะคะ แต่ก็อยู่ในลักษณะของเชิงบวกนะคะ แล้วก็ ได้รับเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ว่าดาวการเงินนี้ ก็จะขยับเดินหน้าอย่างรวดเร็วเป็นจังหวะจากคนนะคะในช่วงที่ท่านที่มีการคาดหวังในด้านของผลกำไรนะคะจากการลงทุนนะคะหุ้นต่างๆหรือว่าการเสี่ยงโชคลุ้นต่างๆก็จะได้รับเงินก้อนโตนะคะ ในเรื่องของความรักของชาวราศีพิจิกและชาวลัคนาราศีพิจิกดาวความรักของท่านยังคงเดินเป็นปกติสถิตอยู่ในภพสุภะนะคะแล้วก็ขยับเข้าสู่ภพการงานนะคะในช่วงของปลายเดือนส่งผลทำให้ความรักคนรักนะคะของชาวราศีพิจิกนะคะสัมพันธ์กันกับท่านไปในทิศทางที่ดีนะคะแล้วก็เป็นช่วงของดาวพระราหูวันที่10กันยายนนี้นะคะจะมีการโคจรย้ายเข้าสู่ภพปัตตนิภพคู่ครองคนรักแล้วก็เล็งมายังลัคนาของชาวราศีพิจิกนะคะส่งผลทำให้ชาวราศีพิจิกคนโสดมีโอกาสแต่งงานนะคะแล้วก็มีโอกาสสร้างฐานะครอบครัวนะคะกับคนที่รักคนที่ใช่นะคะแล้วก็ มีโอกาสลงหลักปักฐานที่มั่นคงนะคะก็ขออวยพรอวยชัยให้ชาวราศีพิจิกคนโสดคนมีคู่นะคะแต่งงานอย่างมีความสุขมีครอบครัวที่มั่นคงนะคะค่ะมาดูวาสนาโชคลาภการเสี่ยงโชคเก็งกำไรนะคะชาวราศีพิจิกดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิกหรือว่าดาววาสนายังคงเดินวิปริตผิดปกติอยู่ในภพอรินะคะ ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะคะคือ ดาวอังคารนะคะร่วมกลุ่มกันกับดาวมฤตยูส่งผลทำให้วาสนาชีวิตชะตาชีวิตของชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนกันยายนนี้บางคนบางท่านอาจจะพบเจอกับปัญหาแล้วก็อุปสรรคแบบคาดไม่ถึงนะคะแล้วก็ มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามานะคะหรือว่าปวดแข้งปวดขาปวดเมื่อยนะคะตามเนื้อตามตัวนะคะก็เป็นการที่ ชาวราศีพิจิกจะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะระมัดระวังในการทำงานด้วยนะคะอาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆในที่ทำงานนะคะในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี้ก็ถือว่าไม่เหมาะสมนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงของเวลานี้เดือนนี้ก็ควรจะยับยั้งชั่งใจนะคะก็ลงทุนแค่พอลุ้นนะคะหรือว่าลงทุนน้อยๆนะคะจากที่เคยซื้อไว้ หลายๆหมื่นประมาณนี้ก็ลดการซื้อหรือว่าการ ลุ้นดวงไปแค่เหลือไว้แค่80 บาทหรือว่า100ประมาณนี้ก็แล้วแต่กำลังกันมีกำลังจ่ายนะคะก็สำหรับท่านใดที่หวังในเรื่องของโชคลาภนี้โชคลาภท่านจะมาในไม่ช้านี้ก็ ทำบุญหนุนดวงชะตาไว้รอก่อนก็แล้วกันนะคะค่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำนายดวงโดยรวมนะคะ เป็นดวงแบบคร่าวๆนะคะไม่ได้ผูกดวงเอาดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งมาทำคลิปนะคะฉะนั้นนะคะการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่า คำทำนายนะคะที่ออกมานะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับบุคคลท่านใดหรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยกับบุคคลท่านใดท่านหนึ่งนะคะฉะนั้นก็ฟังเพื่อ เป็นแนวทางในการปฏิบัติในการดำรงชีวิตแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปถัดไปคลิปในการทำนายดวงแบบโดยรวมแบบคร่าวๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ